ร้านตุ่นมากะพอยบริการเติมเกมแบบครบวงจรราคามิตรภาพไม่ refund ได้ชัวร์ 100%ตลอด 24 ชั่วโมง 7 วันไม่มีหยุด มีให้เลือกมากมายไม่ว่าจะเป็น Cabal PUBG RoV หรือ Free Fire ถ้าคิดจะเติมต้องที่ตุ่นมากะพอยผู้ให้บริการเติมเกมในราคาแสนถูก เอาละครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาว Cabal ทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนายกิจกรเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมเราจะมาสรุปกิจกรรมอัปเดต patch ในวันที่ 4 ปะวะในวันที่ 4 มกราคมที่ผ่านมาครับและรวมถึงกิจกรรมต่างๆนานาที่อัปเดตเข้ามาในเดือนนี้ในเบื้องต้นกันด้วยนะครับผมส่วนจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับผมมาเริ่มกันที่ patch อัปเดตกันก่อนแล้วกันนะครับในส่วนของวันที่ 4 มกราคมที่ผ่านมานะครับผมจะมีด้วยกันหลักๆเนี่ยทั้งหมด 3 อีเวนต์หลักนะครับผมอีเวนต์แรกก็คือ Candy Change นะครับผมหรือก็คือกิจสวมใส่ Candy นั่นเองนะฮะซึ่งเป็นการแจกของบวก15 ฟรีกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมในแต่ละวันนะครับผมเวลาบ่าย3โมงนะครับทีมงานจะทำการส่ง candy นะครับซึ่งจะเป็นแบบในรูปนี้เลยนะครับจำนวน 6 ชิ้นด้วยกันนะครับผมซึ่งเราก็แค่เอาไอ้เจ้า candy นี้ครับผมไปแลกที่ร้าน NPC ป้ายยวนนั่นเองนะฮะนี่ก็คือจะเป็น NPC ตัวนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็เปิดไปปุ๊บเลือกเอาครับว่าจะเป็นของอาชีพอะไรนะครับอย่างตัวนี้ Blader เนาะก็เลือกหัวข้ออันที่ 3 ครับผมแล้วเปิดออกมาของที่ได้นะครับผมจะเป็นของ Arcadium บวก15 นะครับผม craft คีนะฮะในส่วนของอาวุธจะเป็น craft คีออฟเลน1รูและก็คี1รูนะครับ Extreme เป็น Extreme 3 พร้อม DY 10 นั่นเองครับส่วนชุดนะครับผมจะเป็นในส่วนของ M7 นะครับผมแล้วก็ออฟเลือด2รูนะ X3 DY 10บวก15 เช่นกันครับผมโดยทั้งหมดทั้งมวลนี้จะใช้ candy 1ลูกในการแลกนะครับผมซึ่งกิจกรรมนี้นะครับผมจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 4 มกราไปจนถึงวันที่ 17 มกรานะครับผมเรียกว่าใช้กันยาวๆกันเลยทีเดียวเชียวนะครับสำหรับใครที่กำลังจะเก็บเวลหรือว่ากำลังจะหาของไปลงดันซึ่งกิจกรรมนี้เหมาะสมมากๆเลยนะครับอุปกรณ์ในการแลก1ชิ้นนะครับผมที่เราแลกมาจะมีอายุการใช้งานอยู่ที่ 10 ชั่วโมงครับผมเรียกว่าใช้กันคุ้มๆกันเลยทีเดียวเชียวนะครับถัดมาที่กิจกรรมที่ 2 ครับผมกับ Daily Dungeon ครับผมแจกดันฟรีเอาไปขยี้ให้มันครับผมเริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 17 มกราเช่นกันครับผมทุกๆบ่าย3เหมือนกันครับผมจะแจกบัตรดันที่ชื่อ Dungeon Ticket มานะครับซึ่งเราก็เอาไอ้เจ้าเนี่ยไปแลกเป็นดันที่จะลงนะครับซึ่ง list ดันเนี่ยก็จะมีดัน 110 DX นะครับผมมีดัน DX 110 ดัน DX 150 นะฮะมีดันงูฮัสดอตวัลเล่อเวกนะครับดันเทมปัสดันเทมปัสจินแดงดันอะไรนะด็อกเตอร์มาเซลนะครับผมแล้วก็พวก Devil Key 1แล้วก็ Devil Key 2นั่นเองนะครับผมซึ่งไอ ticket อันเนี้ยเราสามารถรับไว้ได้เรื่อยๆนะครับอารมณ์แบบเก็บไว้ก่อนวันนี้ยังไม่ว่างรับไว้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 สักพักหนึ่งแล้วพอถึงวันที่เราจะลงเราค่อยลงทีเดียวอันนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับผมถัดมากับกิจกรรมที่ 3 ครับผม New Year Gift 2023 นะครับผมแจกกระหน่ำรับปีใหม่กันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมก็คือตั้งแต่วันที่ 4 จนถึงวันที่ 8 นะครับผมทีมงานจะทำการส่งของมาให้เราใช้กันนะครับผมอย่างวันที่ผ่านมาเมื่อวันที่ 4 นะครับผมก็จะได้เป็นในส่วนของเจ้า Winchell Costume Night Dragon นะครับระยะเวลาการใช้งาน 15 วันนะของวันที่ 5 ครับผมได้เป็น costume Rabbit Doll แล้วก็ Rabbit Doll Mask นั่นเองนะครับผมวันที่ 6 ก็คือวันนี้นะครับผมจะได้เป็นแหวน Happy Birthday Ring 15 วันครับกับ Basic Bean Drop Rate 100% 7 วันครับแต่หยุดก่อน สังเกตว่าไอ้ถั่วเนี่ยหน้าตามันนะครับผมมันเป็นถั่วเพชร EXP หน้าตามันอ่ะเป็นถั่วเพชร EXP ชื่อเป็น drop rate แต่ที่กังวลเลยคือออกมามึงจะเป็น drop block rate หรือเปล่า อันนี้ต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผม แล้วก็อันสุดท้ายครับผมก็คือ Champion Wing นะฮะ15 วันครับผม และวันสุดท้ายแล้วก็อันนี้ของวันที่ 7 นะ ได้เป็น Golden Champion Wing นะครับ 15 วัน แล้วก็วันสุดท้ายวันที่ 8 ครับผมได้เป็น Protection of Valedict 35 ขวดนะครับ ยาจียาเกตเลเวล 5 50 ขวด แล้วก็ถั่วพัส 7 วันอีก 1 ชิ้นครับผมเรียกได้ว่าแจ่มๆกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะ ถัดมาในส่วนของ Cash Shop กันบ้างนะครับผมรอบนี้เอา Golden Dragon มาจำหน่ายกันนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของอาวุธกันนะฮะมีครบเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ต่อด้วยอาวุธ candy นะซึ่งอาวุธ candy ก็ พอรู้กันอยู่ว่ามันเกลื่อนขนาดไหนนะทุกคนก็รู้กันอยู่นะครับแต่ไฮไลท์เด็ดเลยจะเป็นอันสุดท้ายครับผม Lexa Unbinding Stone นะครับผมหรือก็คือที่ปลดเข็มกลัดนะครับผมคือด้วยที่ว่าใน Cabal ของเรานะครับผมจะมี item ที่เอาเข้ามาใหม่ก็คือจะเป็นในส่วนของเข็มกลัดหรือก็คือ brooch นั่นเองนะครับซึ่งโดยปกติแล้ว brooch เนี่ยขั้น low กับขั้น medium เนี่ยจะสามารถ trade ได้เลยนะครับเราเปิดออกมาถ้าเป็นขั้น low หรือขั้น medium เนี่ยมันจะสามารถ trade ได้เลยนะครับแต่จะมี 1 ขั้นพิเศษครับผมที่ไม่สามารถ trade ได้ครับก็คือขั้น high ขั้น high เนี่ยเมื่อเราเปิดได้มาจะผูกมัดตัวละครไปนั่นเองนะครับผมแต่ในปัจจุบันสามารถเอามาขายได้แล้ว ก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับผม นี่ก็จะเป็นหน้าตาของเข็มกลัดนะฮะเข็มกลัดสีทองนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าในแต่ละขั้นเนี่ยสีขั้น high จะเด่นสุด เพราะว่าขั้น high เนี่ย ในส่วนของยกเลิกปฏิเสธ damage reduce เนี่ยมันได้ถึง 30 นะครับ ได้ตีทะลุ crit damage 8%เลย แล้วก็ที่สำคัญคือตีทะลุ crit rate อีก 1%ซึ่งถือว่าสวยมากๆเลยครับผมกับการนะฮะถ้าเป็นขั้น low เนี่ยคือมันไม่มีอะไรพวกนี้ไงมันมีตีทะลุ crit ก็จริงแต่แค่ 1%ถ้าเป็นขั้น medium ก็ตีทะลุแค่ 3%นะซึ่งไม่ได้เยอะอะไรมาก แต่พอมาเป็นขั้น high พอมาเป็นขั้นสีทองเนี่ยคือสวยๆเลยทีเดียวเชียว แล้วก็เด็ดสุดเลยก็จะเป็นในส่วนของ option เท่าที่รู้อ่ะจะมีอยู่ 3 รูปแบบด้วยกัน 1 ก็คือยกเลิกปฏิเสธ damage reduce 70 หน่วยนะครับ ยกเลิกปฏิเสธ damage reduce นี่ก็คือน่าจะเหมือนกับว่า เอาไว้ใช้ใน war นะ คิดว่าน่าจะเป็นเอาไปใช้ใน war นะครับ อันที่ 2 ก็คือจะเป็น option critical damage 30%แต่เงื่อนไขคือมันใช้ได้เฉพาะการลงดันเท่านั้น แต่ก็ถือว่าเป็นประดับที่มีประสิทธิภาพมากนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือตีเขาเรียกนะ cancel ignore pen ครับผม แต่เท่าที่ดูนะ cancel ignore pen น่าจะโดนเหล่าสุลต่านทั้งหลายกวาดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่ามันเถื่อนจริง มันเถื่อนจริงนะ ก็น่าจะไม่มีอะไรมาเพิ่มเติมนะ แต่อาจจะมีอีกก็ต้องรอกินดู ก็ต้องรอติดตามในส่วนของ live stream Cabal Rock U อีกทีหนึ่งนะครับ คือในสัปดาห์นี้จะยังไม่มี คาดว่าน่าจะเป็น ในสัปดาห์หน้านะครับผม คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจกับกรด้วยนะครับผม วันนี้ขอลาไปก่อนครับไว้เจอกันคลิปหน้าจากบ๊ายบาย สวัสดีครับผม